Welcome back to Super Champ, heading straight into fight number five this evening at sixty-eight kilograms between Turkey and Thailand. Introducing our first fighter. He is from the blue corner, twenty-three years of age, standing one hundred seventy-two centimeters tall, with a professional fight record of thirty-seven fights, twenty-six wins, and one draw, representing Turkey, fighting out of Phuket Singh Muay Thai. Give it up for Omar Semet. และคู่ชกของเขาจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีจากสระแก้วประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง สี่สิบแปด ไฟต์ชนะ สามสิบสี่ ถ้าพร้อมขอเชิญทุกท่านพบกับหนึ่งสยามเกียรตินครชน from Thailand. และกรรมการบนเวทีคุณรัชกรจารพาน
มาถึงคู่ที่ ห้า วันนี้นะครับเป็นการชกพิกัดน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมครับ หนึ่งสยามเกียรตินครชนวันนี้จะเจอกับโอมาเซเมตจากประเทศตุรกีครับ
อ่ะต้องถามแฟนๆว่าหน้าจอช่องแปดมีความสุขหรือเปล่าครับ กับผลงานผลผลิตของคนช่องแปด คนไทยแท้ๆ ไม่แพ้ใครในโลกครับหนึ่งสยามเกียรตินครชนครับ ฉลามลายจากเมืองชนวัยยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร แม่ไอ้หนุ่มแทททูแล้วครับดูด้านหลังครับสวยงามเหลือเกินครับ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลูกศิษย์ของคุณสมชายสำนักบกนะครับ นักสู้จากจังหวัดสระแก้ว แข่งหนักอาวุธแรงครับเด็กคนนี้ เดี๋ยวดูครับเพลงเตะไม่ธรรมดาครับทางด้านของหนึ่งสยามเกียรตินครชน
ก็บ้านเดียวกันกับพิชิตมาดีเอ็นมวยไทยนะครับซึ่งวันนี้ทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศเลยนะครับ วันนี้จะเจอกับโอมาเซเมตนะครับนักมวยจากประเทศตุรกีหรือว่าตุรกีเดิมเลยครับ วัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับรายนี้ไม่ธรรมดานะครับเป็นแชมป์มวยไทยของยุโรปมาแล้วนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับ
อ่ะส่งมานะครับนักมวยหญิงก็ผ่านสาวสิงห์สโสภิตครับน้องเปรมได้เลยครับ มวยชายก็ไปที่คุณสมนึกพัฒบุรีหรือว่าหนุ่มน้อยสิงห์ป่าตอง ช่วยกันสร้างสรรค์ครับกีฬามวยไทยคือสมบัติของชาติเป็นมรดกของโลกไปแล้ว ทำกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาครับ ที่นี่ไม่มีการพนันนะครับ มีแต่หน้าแข้งกับมีอาวุธใส่กัน อ่ะเรียบร้อยครับหน้าที่ของกรรมการ รัชกรดาราพันธ์ครับทำหน้าที่
อย่าลืมนะครับยังมีรางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับทำได้แอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางก็รับไปเลย สามหมื่น บาทครับ
สายมือครับคุณสมชายสำนักบกครับ ผู้ช่วยโปรโมเตอร์คนดังครับ นำทางด้านของหนึ่งสยามเกียรตินครชนมาเองครับวันนี้ ส่วนขวามือหน้าจอครับทีมงานของภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับ นี่นักชกจากตุรกีนะครับ
ก็หลากหลายนะครับสำหรับ Muay Thai Super Champ นะครับมากันทุกทวีปนะครับ
ครับ อ่ะส่งคุณค่าอยู่แล้วครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย อยู่ที่เราปรุงแต่งครับโอ้ยหวดก่อนเลยครับหนึ่งสยาม แม่สับมือแล้วออกอาวุธได้นะครับ
ภาษามวยก็บอกว่าใส่ก่อนได้เปรียบนะครับ
ครับ
วางแข้งไปก่อนเลยครับหนึ่งสยาม
นัดแรกที่กรรมการรัชดากรมานี่สองนับเลยครับนับพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวดูสัปดาห์นี้ครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ ดูดีๆนะครับมวยคู่นี้อาวุธแรงนะครับ มายักคิ้วหลิ่วตาครับโอมานจากตุรกีรอคมทีเดียวครับ เป็นพระเอกหนังอินเดียทางช่องแปดได้สบายเลยครับ
พยายามสับล่างก่อนนะครับทางด้านของหนึ่งสยามครับ
ไล่แขนไล่แขนครับไล่แขนครับมา กะเอาทีเดียวอยู่เลยครับมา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  เบรกไว้ตัน นี่ครับสปอร์ตแมนครับ คู่ต่อสู้เพลียงพล้ำนี่ไม่ซ้ำไม่เติมนะครับ
พยายามจะหักศอกนะครับโอมาเซเมนโอ้
โอ้ยมั่นใจในสายตาเหลือเกินครับ
ย
มาซ้ายดึงเป็นหนัง slow motion เลยครับเมื่อสักครู่ โอ้ยโยกสับล่างครับ โอ้ยต่อยลำตัวแรงมากครับหมัดของโอมา โอ้ยซ้ายหนึ่งสยามอ้าวแล้วครับกวาดเทลงไป
หมัดสู้ได้แข้งแล้วครับงานนี้โอมาเซเมนนี่มีหมัดแน่ครับ แต่ว่าทางด้านหนึ่งสยามนี่มีแข้งครับคอยโต้
อ่าครับแชมป์จากยุโรปนะครับไม่ธรรมดาครับ ผ่านสมัครเล่นมวยไทยสมัครเล่นมาเยอะแล้วครับ ซ้ายเอาแล้วครับ
ขวานายซ้ายเราแล้วครับคู่นี้โอ้โห
โอ้ยปลีเข้าไปฟันเลยครับมาฟันดื้อๆนะครับดูครับฟันแล้วส่งยิ้มด้วยมายิ้มเถอะฟันขาว
ดูวงในครับวงใน
ล็อกไว้พันไว้พันไว้มา
แม่แจกยิ้มกันนะครับคู่นี้แต่ว่าดูการแจกอาวุธครับ
อารมณ์ดีครับ โอมาอารมณ์ดีเหลือเกินครับชกไปยิ้มไปหักศอกซ้ายหน้า เอาละครับมีโอกาสครับพี่หมอพี่หมอคณิต พี่หมอบุญมีอยู่ด้านล่างสองคน
โอ้โหบัดขวาครับเต็มๆครับ
อ้าวโดนหมัดครับ
แต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ
โอ้ยไม่ธรรมดาครับโอมา ไม่ธรรมดาใช่แล้วครับภูเก็ตสิงห์มวยไทย
ยิ่งต่อยิ่งมั่นใจนะครับโอมาเซเมตครับในขณะที่ตอนนี้ครับหน้าแดงนะครับหนึ่งสยามครับเริ่มไม่มีรอยยิ้มแล้วครับเจอหมัดของโอมาเซเมตเข้าไป
แม่มี โอมานี่สังเกตดีๆมีลูกตบมีลูกฟันนะครับดูครับแล้วกล้าต่อยนะครับเป๋ไปเป๋มาครับหนึ่งสยามเอ้า
โอ้โห
ชักยุ่งแล้วครับ มาพื้นที่มันจะโยกเยกโยกเยกหรือเปล่าครับเวทีมันเอียงแล้ว
แม่แข้งขาตอนนี้เริ่มจะเป๋ไปเป๋มาแล้วครับทางด้านของหนึ่งสยามครับ
อ้าวอย่าไปล้อเล่นครับอย่าไปล้อเล่น ย้ำอยู่เสมอฝรั่งรายการนี้ ไม่ใช่ฝรั่งขนมขบเคี้ยวนะครับ ไม่ใช่ฝรั่งแช่บวยครับของจริงครับ วัดไปเลยดีก็ผ่านไปไม่ดีเอาใหม่ สูสีสู้กันต่อครับ มานิ่งมากครับหน้าตาของโอมาดูครับกล้าออกนะครับแล้วยืนใกล้ๆครับ
แม่
มีลูกตบมีลูกงัดนะครับหมัดศอก เรียนรู้ศิลปะได้สุดยอดจริงๆครับ อาแม่หมดยกซะก่อนครับ
ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับคู่ที่ห้าวันนี้ครับหนึ่งสยามเกียรตินครชนกับโอมาไซเมตครับ แรกๆยังยิ้มหวานครับหลังๆนี่แหมรอยยิ้มเริ่มจะหุบลงไปเลยนะครับทางด้านของหนึ่งสยาม
อ่ะบรรยากาศสดชื่นแล้วนิ่งมากครับทางด้านของโอมา เซเมตจากภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับรอทีเดียวครับหน้าตา แม่ใส่กันเจ็บๆแรงๆนะครับคู่นี้ ดูครับชกไปยิ้มหวานจริงๆครับ แม่เป็นพระเอกหนังอินเดียทางช่องแปดสบายนะครับดึงครับดูครับกล้านะครับ ไม่มั่นใจในสายตานี่ทำไม่ได้ครับลูกแบบนี้ จับยกครับ ไปพับนอกกวาดล้มลงไปครับ ก้นกระแทกพื้นดูศอกครับ ดูทักษะเอาหมัดนะครับหมัดตบแล้วกวาดกวาดลงนะครับแล้วก็สับศอกครับ ลูกปัดนะครับดูครับนี่ครับ ปัดลูกที่ขวางปัดหน้านะครับต่อยครับคุณมารุตครับ
ลูกนี้โดนเต็มๆนะครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับแต่ว่าเล่นเอาแข้งขาสั่นเลยครับสำหรับหนึ่งสยามครับ
แม่มั่นใจในร่างกายมากครับโอมา ดูครับมา
อ่ะชมกันต่อครับ กับ Muay Thai Super Champ วันนี้ครับสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับช่องแปดไฟไนท์ศึกมวยพันเดือดนะครับห้าทุ่มนะครับจันทร์ถึงศุกร์เจอกับเทปคู่มวยมันๆครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หน้าจอนะครับ ทั้งบรรยากาศสดๆแล้วเทปการแข่งขัน ไปบนเวทีกันต่อ มาดูไม่ใช่งานง่ายครับวันนี้ของหนึ่งสยาม ถ้าทรงนี้นี่แม่เคี้ยวโอมายากครับดูครับ เขายืนใกล้ๆแล้วครับมั่นใจนะครับดอกต่อดอกครับดูครับโอ้โห
แม่
เอาละครับ
เริ่ม
ยังไงดีครับหนึ่งสยาม
เริ่มถอนหายใจเลยครับ
เกียรตินครชน
เริ่มถอนหายใจยาวๆเลยครับหนึ่งสยามครับ แม่จะฟันศอกยังไม่มีโอกาสยังไม่มีจังหวะครับโอ้โหซ้ายลำตัวครับ
อืมมาดูครับโอ้โหกดซ้ายดังตุ๊บเลยครับ แล้วดูครับลูกศอกนี่นิ่งมากครับโอมาดูครับ ไม่มีถอยครับซ้ายเคาะชายโครงจุกหรือเปล่าครับจุกหรือเปล่าแล้วครับดูสับศอกไปชายโครงตีซ้ายตีซ้ายสองเมตรสามเมตรสี่เมตรเอ้า อยู่ไม่อยู่ครับต้องมุดหัวเลยครับ
แม่ยังกัดฟันสู้นะครับยังกัดฟันสู้โอ้โหแต่ว่าโดนลำตัวไปครับทางด้านของหนึ่งสยามไม่ดีครับทางด้านของโอมาสเมตก็ลุยแหลกแล้วครับ
โอ้โหวันนี้ครับ วันนี้ครับ เจอโจทย์ใหญ่ตัดซ้ายทีหนึ่งชายโครง แม่ชักไม่ดีครับโอ้ยสุดเลยครับหนึ่งสยาม
หายใจไม่ทันเลยครับเจอเล่นงานลำตัวเข้าไปหลายครั้งนะครับ
ไหวหรือเปล่าครับยังไงก็ต้องนับถึงแปดครับค่อยๆลุกขึ้นมาครับหนึ่งสยาม โอ้โหปากเขียวใช่แล้วครับ แล้วแน่นอนครับต้องตัดลำตัวอีกครับซ้ายอีกทีหนึ่ง หายใจทันหรือเปล่าครับหนักมากครับโอมาแล้วกล้าเคาะนะครับ เคาะสีข้างเคาะลำตัวนี่ครับเคาะเอาดื้อๆนี่ครับดูครับ หนึ่งสยามจะไปเป็นหรือเปล่าครับ คิดได้แต่ว่าตัวแข็งไปแล้วโอ้ย
โอ้โหไม่ไหวครับเข่าลูกนี้ครับเข่าซ้ายครับเต็มๆ
จบเลยครับวันนี้สายโหดอีกแล้วครับ ดุมากมากครับโอมา เอาละครับดูครับก้มลงกราบขอโทษหกสิบแปดกิโลกรัมแต่ว่ารูปร่างโครงสร้างดีเหลือเกินครับ โอ้โหโดนหนักๆทั้งนั้นเลยครับหนึ่งสยาม อืมสุดจะทนแล้วครับเจอแบบนี้เข้าไป นี่ครับโอมาเข้าไปก้มกราบแล้วครับขอโทษแล้วครับ อายุนั้นเท่ากันครับแต่ว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันครับประคองปีกเลยครับ แม่พี่หมอคณิตบอกลองหายใจลึกๆดูครับชายโครงเป็นยังไงครับเอา ฟื้นแล้วครับโดนหนักจริงๆครับ อยู่ในสนามนี่เห็นชัดเจนครับ แข้งออกไปเคาะแต่ละดอกดูครับภาพช้าๆ
เอาละครับดูนะครับ ลูกนี้ตัดตัวลอยไปก่อนนะครับ เราเริ่มเล่นเล่นงานลำตัวนะครับทางด้านของโอมาเซเมตครับ
แม่แล้วหนึ่งสยามนี่ไปลองของด้วยนะครับ ไปเปิดชายโครงรับนี่ครับลูกทีเด็ดครับย่อไปแล้วครอสด้วยซ้ายตัดสีข้างนี่ครับ โอ้โหศอกปักเข้าไปชายโครงแล้วแทงด้วยครับ สองเมตรสามเมตร ลากมาสี่เมตรครับโอ้โหกดก็ห้าเมตรครับครึ่งแข้งครึ่งเข่า แม่พยายามจะกัดฟันบวกครับแต่ว่าสุดจะทนนะครับ แม่ต่อยเป็นครับนี่ลูกนี้ตบซ้ายครับเรียบร้อยครับเข้ากระโดงคาง
นี่เป็นนับแรกนะครับที่โดนเข้าไปนะครับหนึ่งสยามครับ ก็หายใจไม่ทันเลยครับ ลงไปให้กรรมการนับแปดก่อน พอลุกขึ้นมานี่ทางด้านของโอมาเซเมนนี่ก็ถล่มลำตัวเลยครับทั้งเข่าทั้งหมัด ก็พยายามจะฝืนยืนสู้เลยครับหนึ่งสยามโอ้โหแต่ว่าโดนลูกนี้ไปครับเรียมเหลือทนเลยครับ
อือหื อ มามุมนี้ทีมตัดต่อปักเดียวครับดูครับ สกรูถอยหลังแล้ว ได้จังหวะ แต่งตัวครับแล้วก็ยัดด้วยซ้ายแรงๆครับ โอ้โหทีเดียวล่าเหลียวเลยครับหมดครับ นี่ครับจุกตั้งแต่ซ้ายตัดแล้วครับแล้วรอจังหวะครับรอให้ตกแล้วครับดูครับไม่รีบนะครับแต่งตัวช้าๆครับปากเข้าไปครับโอ้โห ใส่เต็มเกียร์เลยครับ กดสุดแม็กครับพบแมทธิวดีนครับ
In fight number five here this evening, ladies and gentlemen, we have a winner by way of T K O in round number two from the blue corner, Turkey. Omar Semet takes the win here. โอ้โห เป็นแชมป์ยุโรปนะ สายโหดจริงครับ อาวุธหนักเหลือเกินนะ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์